กราบนมัสการ ท่านพระครูมงคลธรรมสาธก เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล เรียนท่านสุพรรณโกศล นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลต้นแพง ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่ เคารพทุกท่าน ครับ ขอแสดงความเคารพ ต่อร่างอันไร้วิญญาณ ที่นอนทอดร่างบนจิตตคาคาร ให้ท่านทั้งหลายได้ปลงธรรมสังเวชอยู่ในเบื้องหน้าขณะนี้ คือคุณแม่โสมนัสอภัยโสผู้วายชน กระผมนายเกษมสันต์ สอนโพ ได้รับมอบหมายจากเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่พิธีกร และนำเรียนประวัติของผู้วายชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับที่ผ่านไปนั้นเป็นพิธีทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเจ้าภาพได้รับความเมตตาจากท่านพระครูมงคลธรรมสาธก